โอ้ยชวนชวนพี่ไมค์ขึ้นมาพูดแล้ว
เฮ้ย
เออกูรูด้านการติดโควิด
คุณทียา
นี่ไงจะได้มี
เฮ้ย จริง
ถามตอบ
กูดู กูดูด้านติดโควิด
กูรูของจริง
กูรู้
<laughs> พี่สาวครับ
อินไว้ไปแล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว
มีคนบอกว่าเขาติดโควิดอ่ะ
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
มีคนบอกว่าเขาติดโควิดแล้วหายภายในสี่วันนะพี่
จริงเหรอ
อืม
นี่คนนี้หรือเปล่า
ในแท็กอ่ะ
พี่สาวครับ
ครับจะขึ้นมาบอกว่า ฉันไม่พูดมาฟังเฉยๆฉันยง
เสียงเบา
ฮะ
นะ
มาก
ฮัลโหลได้ยินไหม
เสียงน่าจะต้องดังกว่านี้นะครับ
เสียงเบาไหม ต้องใจเย็นนะ
อ่าฮัลโหลช่วยด้วยได้ยินฉันไหม
เออไปไปไปลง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 
เอาเอาเอา
ใช่จะลงจะลงจริงๆเอากูลง
<laughs>
เอากูลงไปเลยฉันยง
อ่ะเอาลงเอาลงเอาลง
ลงก่อนลง
ฉันยงอย่ามายุ่งกับฉัน
ก่อนก่อนก่อนลงก่อน
ค่อยค่อยค่อยคุยหลังไมค์ค่อยคุยหลังไมค์
เหมือนเหมือนจะไม่ว่าง
ทำงานอยู่ เฮ้ยเอาลงไงอะ
อ๋อครับทุกคนครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ โฟร์อีฟ นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ